ราโย สุขี ที ฆายุโก ภวะสัพพิ ติโย
วันนี้มาทำบุญที่วัดโมลีนะคะ
วิวั ช ตุสัมภ
ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ
โร โค วินาศ
สัตุมาเต ภวะ
นี่ค่ะเอาน้ำมา
วัน
รา
ถวายนะคะ
โย สุขี ที ฆายุโก ภ
มีนมมีขนม
วะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุ
สัมภ
โร
โร
โค วินาศตุมา เต
ปัง
วันตรายโย สุขี ที
กาย
โยโก ภวะอภิวาทนาสี
เล
สนิจังวุธาป
ปัจจาสาธมิก
ยกเลย
จะพร้อมจิตพร้อมใจกัน ลำบากฉลองศรัทธา แก่ท่านสาธุชน ญาติโยมที่มาร่วมบำเพ็ญกุศล ท่านเจ้าภาพในวันนี้ ก็ได้แก่ คุณโยมลิมเซินจี้ คุณโยมพานีสิ่งที่ชนะการให้ทั้งหมดทั้งปวง ก็คือได้ชื่อว่าท่านเจ้าภาพ ได้ให้ธรรมทานด้วย ทำไม จึงกล่าวว่าท่านเจ้าภาพในวันนี้ ถวายข้าวน้ำ ขนมขบเคี้ยว
เดี๋ยวดิ ถ่ายไหมถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายเลย
ภัตตาหารหวานข้าวแล้วจึงได้ชื่อว่าให้ธรรมะเล่า คำตอบก็คือแม้ว่า ท่านเจ้าภาพในวันนี้
โอเคพอละ ล็อก